ปอกไข่แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน ขั้นตอนการต้มไข่ก็ไม่ยากเนาะก็ต้มไปเรื่อยๆจับเวลาเราอยากได้ไข่ปริมาณไหนความคลิปนี้ไปแล้วจ้าไม่มีอะไรมากบ๊ายบายแล้วมาทานปอกไข่แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนก็มีผักกาดดองใส่ผักกาดดองขาหมูเปื่อยๆข้าวร้อนๆแสนอร่อยนะแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูดูแล้วก็หิวตามเลยนะจ๊ะก็ขาหมูก็จะออกหวานเค็มเนาะรสชาติก็ปรุงตามนี้เลยข้าวกันต่อในคลิปต่อไปนะจ๊ะดูแล้วก็หิวตามเลยนะจ๊ะก็ขาหมูก็จะออกหวานเค็มเนาะรสชาติก็ปรุงตามนี้เลยขั้นตอนการต้มไข่ก็ไม่ยากเนาะก็ต้มไปเรื่อยๆจับเวลาเราอยากได้ไข่ปริมาณไหนความดูแล้วก็หิวตามเลยนะจ๊ะก็ขาหมูก็จะออกหวานเค็มเนาะรสชาติก็ปรุงตามนี้เลยนะแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูขั้นตอนการต้มไข่ก็ไม่ยากเนาะก็ต้มไปเรื่อยๆจับเวลาเราอยากได้ไข่ปริมาณไหนความพี่แสนเป็นคนทำขาหมูเราก็ไม่ได้มีวิธีทำเนาะก็เพราะว่าพี่แสนเป็นคนทำก็เลยไม่ได้ถ่ายทำสวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะพามาทำอะไรกินไข่ต้มกันจ้าไม่ได้ทำอะไรนะจ้าก็เป็นไข่สีฟ้าเป็นข้าวขาหมูฝีมือพี่แสนนะจ๊ะเนื้อเปื่อยยุ่ยอร่อยพอดีคำบอกฉันตามคอนเซ็ปต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็วันนี้ก็ต้มไข่กับเตาถ่านจ้าอันนี้เป็นไข่แบบเยิ้มๆยางมะตูมนะเอาไว้กินกับน้ำพริกน้ำปลาขั้นตอนการต้มไข่ก็ไม่ยากเนาะก็ต้มไปเรื่อยๆจับเวลาเราอยากได้ไข่ปริมาณไหนความอ่ามาให้ดู เมนูอะไรกัน ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ต้มสุกแล้วก็มาแกะนะจ๊ะ ใช้ไฟแบบ ระมุนระม่อมนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก เรามาต้มไข่ จะไปดูว่าเราจะทำ ก็มีผักกาดดอง ใส่ผักกาดดอง ขาหมูเปื่อยๆ ข้าวร้อนๆ แสนอร่อย อันนี้เป็น ไข่ แบบเยิ้มๆยางมะตูมนะ เอาไว้กินกับน้ำพริกน้ำปลา หมูมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ อันนี้เราก็เอาไว้สำหรับกินกับน้ำพริกน้ำปลา อร่อยๆยั่วๆ แต่วันนี้ทวิพรไม่ได้ อ่า มาให้ดู เมนูอะไรกัน ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ต้มสุกแล้วก็มาแกะนะจ๊ะ ต่อคุณเส้นตามคอนเซ็ปต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็วันนี้ก็ต้มไข่กับเตาถ่านจ้ะ พี่แสนเป็นคนทำ ขาหมูเราก็ไม่ได้ มีวิธีทำเนาะ ก็เพราะว่าพี่แสนเป็นคนทำก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย แล้วมาทานแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดู อืม ก็จะมาทานให้เพื่อนๆดูเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มี มีแต่กิน กินแล้วก็กิน หมูมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ อันนี้เราก็เอาไว้สำหรับกินกับน้ำพริกน้ำปลา อร่อยๆยั่วๆ แต่วันนี้ทวิพรไม่ได้ เป็นข้าวขาหมูฝีมือพี่แสนนะจ๊ะ เนื้อเปื่อยยุ่ยอร่อยพอดีคำ นะแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดู ข้าวกันต่อในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ปอกไข่แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน เอา มากินกับน้ำปลานะ น้ำปลาพริกเนาะ บีบมะนาวพริกป่น นี่เรามาใส่ในนี้ น้องขาหมู ก็จะมาทานให้เพื่อนๆดูเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มี มีแต่กิน กินแล้วก็กิน พี่แสนเป็นคนทำ ขาหมูเราก็ไม่ได้ มีวิธีทำเนาะ ก็เพราะว่าพี่แสนเป็นคนทำก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ ขั้นตอนการต้มไข่ก็ไม่ยากเนาะ ก็ ต้มไปเรื่อยๆ จับเวลาเราอยากได้ ไข่ปริมาณไหนความมาแล้วเราจะมาสวบไข่กันจ้า ก็นะแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดู สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะพามาทำอะไร กินไข่ต้มกันจ้า ไม่ได้ทำอะไรนะจ้า ก็เป็นไข่สีฟ้า เป็นข้าวขาหมูฝีมือพี่แสนนะจ๊ะ เนื้อเปื่อยยุ่ยอร่อยพอดีคำ คลิปนี้ไปแล้วจ้า ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย แล้วมาทานใช้ไฟแบบระมุนระม่อมนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก เรามาต้มไข่ จะไปดูว่าเราจะทำมาแล้ว เราจะมาสวบไข่กันจ้า ก็ต่อคุณตามคอนเซ็ปต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็วันนี้ก็ต้มไข่กับเตาถ่านจ้า พี่แสนเป็นคนทำ ขาหมูเราก็ไม่ได้มีวิธีทำเนาะ ก็เพราะว่าพี่แสนเป็นคนทำก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ พี่แสนเป็นคนทำ ขาหมูเราก็ไม่ได้มีวิธีทำเนาะ ก็เพราะว่าพี่แสนเป็นคนทำก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ ต่อคุณตามคอนเซ็ปต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็วันนี้ก็ต้มไข่กับเตาถ่านจ้า ไหนดู อันนี้เป็นไข่แบบเยิ้มๆยางมะตูมนะ เอาไว้กินกับน้ำพริกน้ำปลา เอามากินกับน้ำปลานะ น้ำปลาพริกเนาะ บีบมะนาวพริกป่น นี่เรามาใส่ในนี้ น้องขาหมู นี่เห็นไหม ไข่เยิ้มๆ เกือบเป็นยางมะตูม พอเราเอาไปใส่ในอะไร ขาเมนูอะไรกัน ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ต้มสุกแล้วก็มาแกะนะจ๊ะ ปอกไข่แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน อ่า ไหนดู คลิปนี้ไปแล้วจ้า ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย แล้วมาทานข้าวกันต่อในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ก็จะมาทานให้เพื่อนๆดูเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มี มีแต่กิน กินแล้วก็กิน มาแล้วเราจะมาสวบไข่กันจ้า ก็เห็นไหม ไข่เยิ้มๆ เกือบเป็นยางมะตูม พอเราเอาไปใส่ในอะไร ขาดูแล้วก็หิวตามเลยนะจ๊ะ ก็ขาหมูก็จะออกหวานเค็มเนาะ รสชาติก็ปรุงตามนี้เลย ข้าวกันต่อในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ก็จะมาทานให้เพื่อนๆดูเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มี มีแต่กิน กินแล้วก็กิน หมูมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ อันนี้เราก็เอาไว้สำหรับกินกับน้ำพริกน้ำปลา อร่อยๆ ยั่วๆ แต่วันนี้ทวิพรไม่ได้ อืม เห็นไหม ไข่เยิ้มๆ เกือบเป็นยางมะตูม พอเราเอาไปใส่ในอะไร <laughs> ขาดูแล้วก็หิวตามเลยนะจ๊ะ ก็ขาหมูก็จะออกหวานเค็มเนาะ รสชาติก็ปรุงตามนี้เลย เมนูอะไรกัน ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ไข่ต้มก็คือไข่ต้ม ต้มสุกแล้วก็มาแกะนะจ๊ะ